เลยไปศึกษาว่าอ๋อการเป็นไอดอลคนต้องวางตัวอย่างนี้ ในใจไม่คิดอยากจะเป็นอย่างนั้น อยากจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็อยู่แบบเนี้ยอยู่กับ YouTube เนี่ยคือเราไม่ต้องการที่อยากจะมีชื่อเสียงอะไรหรอกเราต้องการถ่ายทอดชีวิตเราให้ FC ที่เขาเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้เห็นเรา แต่ไม่ได้ต้องการที่แบบเป็นดาราเหมือนอย่างนั้นนะ เพราะว่าเคยมี เซเลบ ผู้เขาเรียกว่านักวาดมือทองเคยมานู่นนี่นั่น ผู้กำกับอะไรต่างๆ มาพยายามมาอยากให้ไป แสดงนู่นแสดงนี่แสดงนั้นไม่เอา เพราะอยากเป็นคนธรรมดาแบบเป็นบ้านๆชอบงานเกษตรชอบอะไรที่แบบ เราอยู่กับธรรมชาติแบบนั้นมากกว่า
He seems to be a very generous man. How important is it for him to look after his new friends, all of his sort of new family, essentially?
คือลุงแบบเป็นคนที่แบบ ภาษาเป็นคนที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดีอะไรเงี้ยกับทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับทุกคนอย่างเงี้ยเห็นแบบ
ครับ
ลุงดูแลเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนี่ยังไงคะให้ อย่างเงี้ยค่ะลุงดูแลกันยังไงคะมีวิธีแบบไหนที่แบบอย่างเงี้ยที่ลุงมีวิธีแนวไหนที่สามารถที่จะอธิบายให้เราฟังได้ไหมคะว่า
อันดับแรกถ้าอยู่กับคนหมู่มากอะผมเชื่อว่ามันต่างคนต่างที่มานะต่างคนต่างที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะมีทั้งคนที่ ถูกเลี้ยงมาแบบ หลาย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 ทางอ่ะเจอเข้ามาอยู่ด้วยกัน อย่างน้อยเราต้องเปิดใจรับฟังเขาก่อน เขาอยู่กับเราได้ไหมเขารับกับเราได้ไหม พอเขามาอยู่เราก็ต้องพยายามปรับตัวเราให้เข้ากับเขาด้วย ก็ต้องให้เขาปรับจูนเข้ากับเราด้วย ถ้าไม่งั้นมันก็อยู่ยาก ยิ่งคนอยู่จำนวนเยอะ ยิ่งต้อง ให้ทุกคนเปิดใจเข้าหากัน ไม่ใช่ว่าสร้างภาพสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นใส่กัน ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่นานมันก็จะเผยออกมา การที่ผมอยู่กับคนที่อยู่ด้วยกันเยอะแยะมากมายเนี่ย มันมีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจนะที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย คนอยู่ด้วยกันเป็นร้อยเมื่อก่อนเป็นร้อยคน มาเพื่อที่จะ บางคนก็มาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะหวังผลประโยชน์มากๆพอไม่ได้ก็ ผิดใจก็ทำลายเราไปอย่างเงี้ย ไอ้เราก็มองออกว่าอ๋อเขามาอย่างเงี้ยเขาต้องการที่จะ ได้ผลประโยชน์จากเราพอไม่ได้เขาก็จะทำลายอย่างเงี้ยผมก็ ไม่ได้สนใจตรงนั้น เราสนใจคนที่จะอยู่กับเราได้เนี่ยในอนาคตจะมากจะน้อย ขอให้คนเหล่านั้นเข้าใจเราให้มากที่สุด แล้วเราก็อยู่กับเขาได้ มันถึงจะไปด้วยกันได้
Has religion become more important in his life since the case, since Nong Chompoo and all of that? Has religion become a more important thing?
หลังจากนั้นคือที่ลุงบอกว่าลุงไปวัดเพื่อที่แบบให้จิตใจดีเป็นการฝึกสมาธิอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเป็นการตรงเนี้ย
ใช่ ครับ
ปกติแล้วนี่คืออันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> เกี่ยวโยงกับเรื่องความเชื่อเป็นเกี่ยวกับเรื่องศาสนาอะไรพวกนี้ด้วยไหมคะพวกนี้
การทำสมาธิเกี่ยวกับศาสนาโดยตรงครับการทำสมาธิการที่ตั้งสติ ตั้งสติก็คือนำสติเรา มานิ่งอยู่กับ เหตุและปัจจัยที่มันเกิดขึ้นเราจะทำยังไงเราให้จิตใจเรานิ่งไม่ต้องฟุ้งซ่านถ้าคนมัวแต่ไปคิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องหรือว่า มีคนพยายามสร้างเรื่องให้เราแล้วเราไปคิดตามเขาเนี่ยเราอยู่ลำบากเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาอยู่ในข้อมูลความจริงที่ว่า เรามาตั้งสติด้วยการทำสมาธิทำสมาธิไม่เกี่ยวกับไสยศาสตร์นะทำสมาธิคือกำหนดจิต <laughs> ต้องซื้อสารสมาธิเนี่ยมันก็เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาโดยตรง นะ ก็เป็นการที่หลีกจากเรื่องราวที่มันลุมเข้ามาหาเราเนี่ยเราก็มาตั้งสติว่าเราวันนี้เราเจอเรื่องราวอะไรบ้าง แล้วเราจะ อยู่ยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ก็คือการตั้งสติ ทำสมาธิให้นิ่ง
อันนี้ขออนุญาตถามในไม่ทราบถามได้หรือเปล่าหมายถึงว่าอันนี้คือเป็นลุงทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหรือว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์หรือว่ายังไงคะ
คือเมื่อก่อนก็ทำปกติครับทำปกติการนั่งสมาธิออกกำลังกายนั่งสมาธิ มันก็เป็นเรื่องปกติที่ผมทำอยู่ประจำอยู่แล้วก่อนนอน กราบพระ ก็เหมือนกันที่เราไปสวดมนต์ที่องค์พระธาตุอะเราสวดอิติปิโส ก็สวดวันละหนึ่งรอบหนึ่งจบ หนึ่งจบเสร็จแล้วเราก็นั่งสมาธิ มันเป็นการรวบรวมสมาธิที่ในตัวเราเหมือนเราถ้าเป็นคนจีนก็จะเหมือนกับ ฝึกพลังลมปราณพวกนี้ให้มันเกิดความสมดุลในร่างกาย ทุกวันนี้ก็เลยอยู่แบบว่า มันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไป เจอปัญหาเข้ามาเยอะๆแล้วก็เลย ไปกราบตักแม่แล้วก็บอกว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดก็กลับมา ตรงที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีที่สุดคือการกำหนดจิตของเรา
ลุงถือว่าศาสนานี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไหมคะ
เป็นส่วนหนึ่งเลยครับเป็นส่วนมากๆด้วยเพราะว่าถ้าคนเรามัวแต่ไปคิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มัวแต่คิดอยากได้นู่นได้นี่ถ้าเกิด วันหนึ่งถ้าเราไม่มามองถึงจุด ศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้คนยึดติด เรามาแต่ตัวไปแต่ตัวต่อให้รวยล้นฟ้าต่อให้มีอำนาจวาสนาหรือบารมีอะไรขนาดที่แบบ คนส่วนใหญ่ก็อยากได้ตรงนั้นแต่ผมไม่ได้อยากได้ เพราะว่าผมเห็นคนรวย รวยมากๆสุดท้ายก็ไม่ได้เอาอะไรไปเหมือนกับคนจนก็ไปเหมือนกัน จะมากจะจนจะรวยอะไรก็ทุกอย่างก็คือมัน สุดท้ายมัน เหมือนเรา เขาเรียกว่า เนี่ยอย่างแม่น้ำเนี่ยเราข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นมันก็เหมือนกัน เริ่มจากการเกิด ไปตรงกลางก็คือชีวิตผมอยู่ตรงกลางแม่น้ำตอนเนี้ยคือมันเกิดอะไรก็ได้อยู่กลางแม่น้ำเหมือนข้ามเรือไป คิดอีกทีว่าเรากำลังไปอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกับฝั่งน้ำฝั่งเนี่ยที่เป็นพื้นดินเหมือนกันเหมือนกันกลับไปที่เดิมที่เรามาแต่เพียงมันอยู่คนละฝั่งก็คือการได้เรียนรู้จากศาสนาโดยตรง ครับ
Does he define himself as happy now? Does he define himself as, you know, does he see himself as happy now? Is he content?
ถ้าให้อธิบายเนี่ยลุงคิดว่าตัวเองมีความถือว่าณตอนนี้ลุงมีความสุข กับชีวิตไหมคะณตอนนี้ถือว่าคือถ้าให้อธิบายว่าถือว่าตอนนี้ณตอนนี้เออฉันมีความสุขละปัจจุบัน
ปัจจุบัน ปัจจุบันถือว่า มีความสุขดีครับ ที่เรื่องราวต่างๆมันเริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะว่าเรา ไม่ไป ยุ่งวุ่นวายกับโลกปัจจุบันที่มันกำลังแข่งขันอยู่เนี่ยเราไม่ได้ไปสนใจอะนะทุกวันนี้อยู่แค่ ทุ่งนาจำปาดงอยู่กับองค์ปู่แล้วก็ทำคุณงามความดีกันไปเนี่ยทำเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับจิตอาสาต่างๆที่พระองค์ท่านสอนไว้เนี่ยเราทำไปเหมือนกับ เหมือนคนทั่วไปอะที่เรามีพละกำลังเท่าๆกันมีแขนขาเท่ากัน ทุกอย่างมันทำได้เหมือนกันหมดยกเว้นแต่ว่าใครจะทำได้มากกว่ากัน มันก็เลยมีความสุขดีใจแล้วทุกวันนี้ก็ถือว่าภูมิใจครับภูมิใจมากที่ คนรู้จักไปที่ไหนคนก็รู้จักนะ แต่เพียงแต่ว่าเราจะ ลำบากใจนิดนึงเวลาเราไปในสถานที่ที่อย่างหมู่บ้านชุมชนอะไรต่างๆเรากลัวอย่างหนึ่งคือ
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
No, you stay where you are. Yeah.
คือ
แป๊บนะครับแป๊บนะหนึ่งสองสามโอเคชัดละ
ครับปัจจุบันนี้ผมกลัวอย่างเดียวคือเวลาผม ไปชุมชนที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะที่ผมพอใจในสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยเวลาผมไปอยู่ กับชาวบ้านไปชุมชนที่เราอยากจะไปช่วยเหลือเขาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนชุมชนนั้นเขาจะคิดเหมือนเราไหมตรงกับใจกับเราไหมเวลาเราอยากเข้าไปช่วยด้วยใจด้วยกำลังที่เรามีด้วยกลุ่มงานที่เรามีเนี่ย ถ้าเราเข้าไปช่วยเขาโดยแบบ โดยพละการอาจจะไปข้ามหน้าข้ามตาคนนั้นคนนี้ไหมนั่นคือความรู้สึกนะ แต่ผมว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีและควรทำ คือกลุ้มใจตรงนี้แหละคือรู้สึกว่าบางครั้งนะเราเข้าไปกับชุมชนที่ต่างมุมมองจากเราเหมือนผมบอกว่าคนที่มาอยู่กับผมเป็น100 200คน ผมไม่รู้หรอกคนนี้คิดอะไรกับผมคนนี้คิดอะไรกับผมต่อหน้าเขาอาจจะอีกแบบนึงแต่ลับหลังเราไม่รู้เขาเป็นยังไงก็ต้องใช้เวลา เหมือนการไปช่วยสังคมเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลา
And last question, is he able to ignore the negativity and any of the doubters and people who don't like him? How does he ignore that as well?
เนี่ย คือพอฟังมาแล้วคือว่าแล้วลุงใช้มีวิธีจัดการกับคนที่เขามี <coughs> ความคิดแบบ เป็นลบกับเราอ่ะเขาคนที่ไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีทั้งคนชอบไม่ชอบใช่ไหมฮะ
ครับ
คนแล้วคนที่เขาไม่ชอบเลยลุงมีวิธีการจัดการตรงนั้นยังไงกับตัวเองแบบ
คนที่สำหรับการจัดการกับคนที่เขาคิดต่างจากเราคิดลบกับเราเนี่ย อันดับแรกเลยผมปล่อยผ่าน ผมจะไม่ไป เก็บความรู้สึกเขามาคิดแทนเขา ถ้าเกิดเขาไม่ชอบเรา มันก็เป็นความอึดอัดใจของเขาเองอะที่เขาเกิดมาแล้วไม่รู้สึกไม่ชอบเรา อันนี้มันได้มาจากการทำสมาธิ คือ เขาอาจจะดูข่าวหรือดูอะไรแล้วบอกว่าเฮ้ยกูไม่ชอบขี้หน้ามึง คิดอย่างเดียวคือมันเรื่องของเขา มันเป็นความทุกข์ของเขาไม่ใช่ความทุกข์ของผม ความทุกข์ของผมผมอยู่กับเพื่อนๆทำกับพวกเราที่เข้าใจเราเนี่ยให้ได้มากที่สุดทำดีทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับสังคมแล้วทำกับคนที่เขาเข้าใจเรา ส่วนคนที่คิดลบกับเรา มันเป็นทุกข์ของเขาไม่ใช่ทุกข์ที่เราทุกข์ที่เขาเอง เราก็มองลบตรงนั้นไม่มีคิดแทนเขา ที่ผมทำได้คืออย่างนี้ มันก็สบายใจมันก็อยู่แบบว่า แต่เรามองเขานะมองเขานะว่าเมื่อไหร่เขาจะ คิดเหมือนเรา มันจะกำหนดตรงนี้ก็คือ ทุกอย่างมันมาจากการทำสมาธิแล้วก็ฝึก อยู่กับพระพุทธศาสนา
And the very last question, oh, do you want to follow up, was that?
I just want to give you the last one, like if you can go to the if it's like for the chance กับคนที่ทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบเรามีโอกาสที่จะพูดออกไปเนี่ยลุงอยากจะพูดอะไรกับใครครับจะอยากจะสื่อตรงนี้ออกไปยังไงฮะ
ก็ ถ้าเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนี้คือตอนนี้ผมอยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่กำลังพิสูจน์ตัวเองอยู่เนี่ย ถ้าสื่อไปถึงคนเหล่านั้นได้ก็ อยากให้เขาแบบ ดูสื่อดูอะไรให้มันดูรอบด้าน ไม่ใช่ว่าดูแค่นิดเดียวตัดสิน คนตรงนั้นเลยไม่ได้ คุณต้องมองที่การกระทำเขาด้วย เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะไปหยุด ให้เขาไม่คิดแบบเดิมได้หรอก แต่อยากให้เขาใช้เวลา อยู่กับโลกปัจจุบันอยู่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ในปัจจุบันแล้วก็อนาคตเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ ก็อยาก ฝากถึงคนเหล่านั้นนะครับอย่างที่เห็นนี่คือผมไปแต่ละสถานที่นะ
ใช่ไหมคะ
หน่อยเดียวไม่เป็นไร
Just follow up.